มีคนรอให้ยุวะรีวิวหอยดอง วันนี้มาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินหอยดอง และก็หอมแดง มีคนรอให้ยุวะรีวิวหอยดอง วันนี้มาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินหอยดอง และก็หอมแดง แบบนี้ เดี๋ยวยุจะกินให้ดูปกติต้องกินสีที่ไม่ใช่แบบนี้เนี่ย แต่ว่าวันนี้ถึงบ้านแล้วไม่มี แบบนี้
กินคำเดียวพอ
โอ้โห กัดแบบว่า กัดได้แม่นี้เลยอะ หอมแดง
อืม
มึงกินอะไรกูกิน
แล้วข้าวคำหนึ่ง อืม
หนูเอาข้าวอีกไหมลูก
อืม พริกหยวก เพิ่งเจอสูตรใหม่ กินกับพริกหยวก
ยังกินไม่เป็น
ใครจะยำก็ยำนะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้ยำ
กินแต่น้ำแดง
อือหือ หอมแดงเล็ก ดื้อมาก อือหือ ไปเรื่อย แต่ถ้ากินนะกินหอมแดงอร่อยสุด สำหรับยุงนะ แต่ก็จะมีกลิ่นตดนิดนึง ใครที่กินก่อนไปทำงานก็ <laughs> ไม่ทำให้กินเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเพื่อนตุย อือหือ มันชื่นใจสุดๆไป เลย
อร่อยปลาทู
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เยอะเลย
แบบเนี้ย
เยอะแยะ
อือหือ
เฟิร์นถามลุงก่อน
อืม คุยอยู่
ชื่นใจมาก อีกหนึ่งคำ มันฉ่ำ กินน้ำเปล่าไปค่ะ กินไหมหอยอ่ะ
กินให้เสร็จก่อน
อืม อื้อหือ ขอหน่อยดิ